ก็คือเรื่องของ เทศกาลถือศีลอดหรือเดือนรอมฎอนเนี่ยผ่านไปแล้ว
ค่ะ
ก็จะเข้าสู่วันฮารีรายอนะครับแน่นอนครับบรรยากาศเนี่ยเทศกาลอีดิลฟิตรีของพี่น้องชาวไทยมุสลิมจังหวัดชายแดนใต้เป็นไปอย่างคึกคักนะครับหลังจากจุฬาราชมนตรีได้ประกาศให้เป็นวันอีดิลฟิตรีนะครับอิจเราะศักราช 1443 วันจันทร์ที่2 พฤษภาคมเมื่อไรแต่ว่าครับ ฮารีรายอนะครับเป็นวันสำคัญของชาวมุสลิมทั่วโลกถือเป็นวันรื่นเริงประจำปีของชาวมุสลิมได้เดินทางกลับภูมิลำเนาของตนเองเพื่อเข้าประกอบพิธีศาสนาโดยพร้อมเพรียงกันนะครับได้พบปะสังสรรค์กับเพื่อนญาติพี่น้องนะครับขออภัยซึ่งกันและกันและเป็นวันแรกของการออกเทศกาลถือศีลอดของชาวมุสลิม วันแรกเองรางวัลการตอบแทนสำหรับผู้ที่ผ่านการทดสอบประจำปีในเดือนรอมฎอนโดยการบังคับตัวเองจากกิเลสตัณหาและการละหมาดตะรอเวียะนะครับเป็นเวลาเกือบ1 ชั่วโมงเต็มตลอดค่ำคืนของเดือนรอมฎอนนั่นเองครับ
โดยในวันอีดิลฟิตรีเนี่ยแหละค่ะมุสลิมทุกคนก็จะตื่นเช้านะอาบน้ำสุนัตค่ะเราก็ไปละหมาดกันที่มัสยิดประจำหมู่บ้านชาวมุสลิมเขาก็จะใส่เสื้อผ้าไม่ไหม้นะใส่ของสวยๆงามๆสะอาดมีกลิ่นหอมบริจาคเงินให้เด็กๆหรือว่าผู้ยากไร้จากนั้นก็เป็นการเฉลิมฉลองค่ะถือได้ว่ามุสลิมทุกคนมีความรื่นเริงนุกน่านกันแหละค่ะเพราะว่าในวันนี้เนี่ยค่ะก็ถือได้ว่าได้ไปเยี่ยมเยียนญาติพี่น้องไปเคารพผู้ที่ล่วงลับไปแล้วกันนะคะแล้วก็ทำความสะอาดสุสานนำนมไปแจกจ่ายให้กับเด็กๆเพื่อนบ้านเลี้ยงอาหารคนในหมู่บ้านตลอดทั้งวันนะคะ
อืม อืม อืม
อันนี้ก็เป็นการแบ่งปันที่แจกต่างให้เด็กนะ
อืมนะครับกิจกรรมดีๆนะครับวันดีๆยินดีกับพี่น้องด้วยนะครับนะ
แต่ว่าต่อเนื่องกันอีกสัก